ก็ขออนุโมทนา ขอบอกขอบใจ ท่านอาจารย์ เกรียงศักดิ์ แล้วก็ท่านอาจารย์ทุกรูป ที่จะได้เสียสละ ในการสอน ธรรมศึกษา ทั้งชั้นตรีแล้วก็ชั้นโท และในขณะเดียวกันก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณใน ความเสียสละของ ญาติโยม ที่ได้พากัน มาถึงแม้วันนี้จะ อากาศ ฝนจะตก ในเกือบจะทุกท้องที่ในบริเวณนี้แต่ว่าญาติโยมก็ ไม่ย่อท้อพากันมา แล้วก็มารออาตมาอยู่ ค่อนข้างจะนานเพราะว่า ก็ไปติดฝนอยู่ข้างนอกว่าที่จริงแล้วการเรียน ธรรมศึกษาเนี่ย ก็เป็นการเรียนเรื่องชีวิต เป็นการเรื่องชีวิตเพราะเหตุว่า พระพุทธเจ้าของเรานั้นเนี่ยท่านได้ บรรลุธรรม บรรลุธรรมคืออะไร พวกเราก็ได้เคยเรียนรู้หรือว่าได้เคยศึกษากันมา ว่าพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยท่านได้บรรลุ ธรรม ที่เรียกว่ารู้ในเรื่องของอริยสัจสี่ เรื่องของมรรคมีองค์แปด ทีนี้พอเรามาศึกษาว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าบรรลุนั้นเนี่ยคืออะไร ก็คือความจริงนั่นเองก็คือกระบวนการของชีวิตของคนเรา ก็ขอเล่าย้อนไปนิดหนึ่งนะว่าในตอนที่พระพุทธเจ้ายังทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่เนี่ย ก็ได้ทรงเห็น เทวทูตทั้งสี่ คือเทวทูตของ ความแก่ความเจ็บความตายอันนั้นก็เป็นส่วนที่เราไม่พึงปรารถนา แล้วก็ได้เห็นเทวทูตที่สี่ก็คือพระสมณะ แล้วก็ทรงพิจารณาว่าความแก่ความเจ็บความตายนั้นเนี่ย นำมาซึ่งความ ทุกข์ยาก ความไม่พึงพอใจ ส่วนเทวทูตคือ พระสมณะเนี่ย ก็เป็นภาพของความหลุดพ้นของความ ปล่อยวางของความ สบายใจนะมันก็เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน ทีนี้เมื่อเรามาพิจารณาในชีวิตของตัวเราเอง เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า ในหลาย <coughs> ช่วงเวลาเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุข อย่างยกตัวอย่างเมื่อตอนที่เราเป็นเด็กๆ <coughs> อาตมาก็เล่าถึง ตัวเองเล็กน้อยนะว่า ตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ย แล้วก็ไปโรงเรียน ทางบ้านเขาก็ให้ เงินไปเล็กน้อยเพื่อไปทานอาหารกลางวัน เราก็รู้สึกว่า ก๋วยเตี๋ยวแต่ละชามที่เรารับประทานไปเนี่ยมันช่างอร่อยเหลือเกิน มันอร่อยมาก ทีนี้ พอต่อมาเรื่อยๆเนี่ย พอเมื่อเราสามารถที่จะ ทำงานทำการอะไรต่างๆได้แล้ว ไอ้ก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยทานแล้วเคยอร่อยมากเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่อง ธรรมดาไป นะ คือพอมาสังเกตเราก็จะเห็นว่า ในสิ่งที่เรา มุ่งหวังในสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ย แล้วเราก็ได้ <coughs> สมหวังในสิ่งนั้นรู้สึกว่าเราจะมีความสุข แต่ความสุขนั้นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่นาน เราก็จะ ไล่ คว้าหาความสุขอยู่เรื่อยๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นี่เราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนว่าที่บอกว่าความสุขในชีวิตนั้นเนี่ย มันเป็นเพียง เป็นเหมือนกับเป็นเงาอะนะเป็นเหมือนกับเป็นเงา นี่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ได้ว่า สภาวะที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจสิ่งที่จะต้องศึกษาก็คือเอา ร่างกายเอาจิตใจของเราเนี่ยมาเป็น เรือนเพาะชำสำหรับที่จะ ศึกษาทำความเข้าใจเรื่องชีวิตนั่นเอง ดังนั้นในการที่พวกเราทั้งหลายเนี่ย มาเรียนธรรมะ โดยมีพระอาจารย์ทั้งหลายท่านได้นำเอา ว่าที่จริงก็คือประสบการณ์ของพระพุทธเจ้านั่นเอง ที่ท่านได้เอาชีวิตของท่านเองไปศึกษาแล้วก็ได้บรรลุธรรมอย่างที่ว่า เราก็จะสามารถที่จะทำความเข้าใจได้ว่า ในชีวิตของเราที่ได้ประสบกับสิ่งต่างๆนั้นเนี่ย ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีความงดงาม แล้วเราก็จะเข้าใจ สภาวะทั้งหลายทั้งปวงอย่างความเป็นจริง แล้วเราก็เอาธรรมะที่เราเรียนเนี่ย ไปบริหารชีวิต เราก็จะเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นก็คือว่าที่เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า <coughs> บทเพลงเนี่ยนะ บทเพลง กับผู้ที่ร่ายรำ คือหมายถึงร่ายรำบทเพลงนั้นเนี่ย มันจะต้องเป็นอันเดียวกัน ถ้าหากว่ามันไม่เป็นอันเดียวกันคือหมายถึงว่า เราเป็นผู้ ร่ายรำหรือว่าเป็นแดนเซอร์เนี่ย แล้วก็บทเพลงก็ว่าไปแต่ในขณะที่เรา <coughs> ร่ายรำนั้นเนี่ย ปรากฏว่า ตัวเรากับบทเพลงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน ใจของเราหมายถึงว่าใจของเราเนี่ยไปอยู่ที่อื่นไปอะไรก็แล้วแต่ เราจะสังเกตเห็นว่าผู้ที่ร่ายรำนั้นเนี่ย จะร่ายรำผิดบ่อยๆนะฮะร่ายรำผิดบ่อยๆแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยเราก็จะไม่ <coughs> รู้สึกว่ามีความซาบซึ้ง ในบทเพลงนั้นที่เรากำลังร่ายรำอยู่ ชีวิตของคนเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คือถ้าเราแยกชีวิต จากความจริงหรือจากธรรมะออกจากกันเนี่ย เราก็จะเห็นว่าชีวิตของเรานั้นเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีความไม่ค่อยจะมีความสุขมาก เพราะว่าเราไม่เข้าใจสาระของชีวิตนั่นเอง ดังนั้นในการที่พวกเราทั้งหลายมาศึกษาธรรมะเนี่ย ก็คือเรามาศึกษาเรื่องชีวิตนั่นเอง คือชีวิตกับธรรมะเนี่ยมันก็ควรที่จะ <coughs> ไปด้วยกัน แล้วเราก็เห็นว่า ร่างกายจิตใจของเรานั้นเนี่ย เป็นเรือนเพาะชำธรรมะอย่างดีที่สุด นะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่คุณโยม อาจจะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายนะ ก็ยิ่งเป็นทางให้เจริญธรรมะได้มาก นะฮะ อย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม เราก็จะเห็นได้ชัดเจน แล้วนอกจากนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นความเจริญงอกงามเฉพาะตัวเราอย่างเดียว แต่ว่าตัวเราเองนั้นเนี่ย ก็คือ เป็น อาจจะเรียกว่าเป็น พระไตรปิฎกหรือจะเป็นคำสอนเคลื่อนที่ก็น่าจะไม่ผิดนะ นี่ถ้าเรามองย้อนหลังไปในขณะที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ทำไมคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยจึงสามารถที่จะดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่อยู่แต่ในหนังสือนะ มันอยู่ในตัวคนมันอยู่ในตัวของพระ ที่ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมา จะมากหรือน้อยก็ตามแต่ว่าถ้าเรามาดูแล้วเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธไทยเราก็อาจจะไม่ได้อธิบายมากได้มากว่า คำสอนอันนี้คืออะไรอย่างนั้นเหมือนกับที่พระท่านอธิบาย แต่มันคือกระบวนการของชีวิต และธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่เหมือนกับ หลักปรัชญาหรืออะไรที่เขาอธิบายกันได้เป็นวันๆ แต่มันไม่ใช่เพียงแค่ ความรู้ความเข้าใจ แต่มันไปถึงการประพฤติปฏิบัติ มันไปถึงวิถีชีวิต ของคนเราด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเรียนรู้ ทีละน้อยทีละน้อยซึ่งพระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยที่ท่านจะได้สอน เราก็จะมีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ นำเอาธรรมะนั้น ไปเป็นส่วนสำคัญของชีวิต เหมือนกับลมหายใจเหมือนกับที่เราจะต้องรับประทานอาหารนะอย่างนี้ก็ถือว่า เราประสบความสำเร็จ ทีนี้ <coughs> ในแต่ละวันนั้นเนี่ย หลังจากที่ท่านสอนแต่ละวิชา ท่านก็จะถามถึงความเข้าใจนะ เพื่อที่จะได้มีการตรวจสอบว่าเรารู้เราเข้าใจ แต่ว่า ญาติโยมที่ได้มาเรียนธรรมะนั้นเนี่ย ก็จะ มีความรู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่าพระอาจารย์แต่ละรูปนั้นเนี่ยท่านก็จะมีวิธีการ ในการที่จะสอน ให้น่าสนใจนะ คืออย่างที่บางทีเราอาจจะเคย <coughs> เข้าใจว่าการเรียนธรรมะนั้นเป็นเรื่องที่ ไม่สนุกเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจใหม่ว่าที่จริงการเรียนธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็น่าสนใจยิ่งกว่าวิชาใดๆทั้งสิ้นเพราะมันเป็นการเรียนเรื่องชีวิต นะว่าที่จริงแล้วในการเรียนวิชาใดๆก็ตาม จุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือทำให้ชีวิตของเราไม่ลำบากมาก ให้มีความสุขตามสมควรคือจุดมุ่งหมายนะ เราถึงไปคร่ำเคร่งเรียนกัน4 ปี 5 ปีอะไรก็ตามเพื่อให้ชีวิตของเรานั้น ไม่ลำบากมากจนเกินไปนะแต่ว่าเรียนธรรมะเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นอีกมันไม่ใช่เพียงแต่ เป็นคำตอบในด้านของ วัตถุสิ่งของหรือเครื่องอำนวยความสะดวกเท่านั้น แต่มันเป็นคำตอบให้จิตใจของเราด้วยดังนั้น ในแต่ละวันที่เรามีการเรียน ก่อนที่จะมีการเรียน เราก็จะ สมาทานศีล แล้วเราก็จะนั่งปฏิบัติประมาณ 5 นาทีเพื่อที่จะให้ครบกระบวนการ ของการเรียนการสอนที่ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านก็จะบอกว่าทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติทั้งปฏิเวท แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับญาติโยม ในการที่จะ นำไปบริหารชีวิต ในการที่จะนำไปใช้หรือว่าไป ชี้แจงแนะนำให้ สมาชิกในครอบครัวได้เข้าใจต่อไป ซึ่งอาตมา พร้อมด้วยพระอาจารย์ทุกรูปก็ หวังว่าการสอนธรรมศึกษานั้น ก็จะเป็นคุณประโยชน์ กับญาติโยมแล้วก็กับพระศาสนาโดยตรง ที่ทำให้ พระศาสนาของเรานั้น ยิ่ง มีความมั่นคงมีความแข็งแรงอย่างรากลึกในสถานที่แห่งนี้ เพื่อเป็น ประโยชน์เกื้อกูลประโยชน์ความสุขแก่ชาวเราแล้วก็ผู้ที่เข้ามาที่หลังยิ่งยิ่งขึ้น โดยที่สุดก็ขอ อ <coughs> นุโมทนาขอบคุณในอาจารย์ทุกรูป แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้พาเสียสละกันมาเรียนธรรมะในวันนี้และก็วันต่อๆไป ขอความตั้งใจดีของทุกคน จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บรรลุถึงความเจริญ ความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ แล้วก็ความที่เป็นผู้มีโชคดีมีโชคดีด้านร่างกายคือมีร่างกายที่เข้มแข็งเบิกบาน แล้วก็มีโชคดีด้านจิตใจที่มีจิตใจที่เข้มแข็งเบิกบาน ตลอดกาลนาน